ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่าวิธีลอกสีโดยใช้ไฟปัญหาคือเจออะไรบ้างครับ1ครับความร้อนครับเราต้องไม่ให้เหล็กร้อนมากนะครับเพราะเสี่ยงที่จะบิดครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องนี้นะครับถ้าเกิดใครจะใช้ผมขอบอกไว้ก่อนเลยใช้ด้วยความระมัดระวังครับผมแล้วก็ หลายคนจะถามว่าทำไมไม่ใช้น้ำยาลอกสีแทนครับ ใช้น้ำยาลอกสีก็ใช้ได้นะครับแต่น้ำยาลอกสีอะเวลาเราล้างออกไม่หมดอะมันจะมีตกค้างอยู่ในตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยผมว่างานมันดูไม่สบายตางานมันดูไม่ค่อยสะอาดตาเท่าไหร่ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ แก๊สดีกว่าครับงานนี้มันไวด้วยครับไวต่อการทำงานแล้วก็ ระหว่างที่ใช้ไฟอยู่นะ ผมก็จะ กดลมช่วยครับเพื่อให้มันเป่า สีที่เราเผาไปให้มันหลุดออกไปด้วยครับ มันก็ไม่เชิงว่า มันจะดีถ้าที่สุดนะครับมันมีหลายวิธีครับที่จะเอาสีนี้ออกเอาทินเนอร์ล้างก็ได้ครับเอาอะไรออกก็ได้ครับ แต่ต้นทุนรอบนี้ผม อยากให้มัน สวยอยากให้มันเกลี้ยงให้มันแบบออกให้หมดเลยในรูลึกๆในอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไป พะวงไม่ต้องไปขัดไม่ต้องไปอะไรไงแล้วก็ ความไวก็เป็นที่หนึ่งด้วยแหละครับแล้วก็ไม่ได้ไปทำร้ายอะไรของเขาให้มันเสียหายนะต้องดูด้วยว่ามีลูกยางมีอะไรอยู่ไหมอันนี้ผมก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับมันไม่มียางไม่มีอะไรอยู่กับบูธมันก็เป็นบูธทั่วไปครับก็มันไม่ได้ร้อนอะไรมากมายครับเดี๋ยวก็เอาไปทำใหม่อยู่ดีครับ เนี่ยหลังจากที่ลอกออกมาแล้วมันจะมองเห็นมิติของงานและขนาดไอ้ที่ วัดระดับโซ่วัดระดับอะไรที่ตั้งโซ่นะมันยังชัดเลยอะและรอยเม็ด spot รอยเม็ด arc อย่างเงี้ยมันจะเข้าไปถึง มองเห็น detail ของชิ้นงานเลยครับแล้วมันเป็นอะไรที่ เรามองงานแล้วมันสบายตานะสำหรับคนที่รักรถและชอบรถอ่ะจะชอบมากเลยเชิงนี้เนี่ยอย่างรอยร่องอะไรเงี้ยมันจะมองเห็นหมดเลยแล้วมันจะ ออกมาดู detail มันจะดูสวยไง เดี๋ยวผมจะเอางานตอนพ่นเสร็จมาให้ชมอีกทีนะครับที่สำคัญครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปอีกเที่ยนึงนะครับขอบคุณครับ